รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พนุภาพไร้ขีดจำกัด
ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับเจ้าสัวพาอิ่มนะทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า ถึง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ขณะที่ผมมาเปิดเทปรายการในสัปดาห์นี้เพราะว่าผมนะฮะกำลังจะรีโนเวทบ้านใหม่นะแล้วก็จัดห้องนั่งเล่นของผมเนี่ยให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผมนะสัปดาห์นี้นะครับผมเลยมาปรึกษาที่นี่ฮะ เอส บี Design Square นะครับสาขาพระรามสองเพราะว่าที่นี่ตอบโจทย์ทุกเรื่องการตกแต่ง แล้วก็ตอบโจทย์ในการดีไซน์นะครับออกแบบบ้านทุกหลังให้กับลูกค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะท่านผู้ชมฮะผมได้มาเจอนวัตกรรมใหม่เป็น Smart Table นะครับยี่ห้อ โอ ซี Decor นะครับผมจุดเด่นของ Smart Table นะครับ โอ ซี Decor เนี่ยนะครับตัวนี้คือ หนึ่ง สามารถชาร์จโทรศัพท์ไร้สายได้นะครับแล้วก็ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับสามารถเปิดปาร์ตี้ได้ย่อมๆนะเพราะว่าเป็นลำโพงบลูทูธนะครับเพิ่มแล้วก็ลดเสียงด้วยอีกที่สำคัญนะโอ้โหอันนี้ตอบโจทย์ผมมากเลยครับเพราะเป็นตู้เย็นทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยความเย็นแช่สิ่งของไปแล้วเนี่ยนะครับอาหารเนี่ย สามถึงแปด องศานะครับเย็นเฉียบทางด้านขวามือผมนะครับท่านผู้ชมครับเป็น ช่องที่สามารถแช่ผลไม้ได้แช่เครื่องดื่มได้ ราคานะสบายสบายกระเป๋าเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ Smart Table นะครับจาก โอ ซี Decor นะครับก็เข้าไปดูตามลิงก์นะข้างล่างนี้ครับอ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมนะครับรายการเจ้าสัวพาอิ่มนะไปดูว่าผมจะเสิร์ฟเมนูอะไรสาธิตเมนูอะไรนะครับโดยผ่านจอ ทีวีทางช่องห้าเนี่ยเดี๋ยวนะครับไปชมนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ เอส บี นะครับ Design Square นะครับสาขาพระรามสองก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีเฟอร์นิเจอร์อะไรให้ท่านได้เลือกนะครับแบบครบวงจรนะครับในการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ เอาละท่านผู้ชมนะเดี๋ยวติดตามชมในรายการดูซิว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรก่อนจะไปนะฮะต้องกราบขอบพระคุณนะครับบริษัทนะครับตีเพชรอีซูซูเซลจำกัดนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับ All New Isuzu Mu X นะครับผมเหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จเหมือนกับร้านนี้ครับไก่อบโอ่งที่เขาเชื่อในสูตรของเขาจนทำให้ทุกวันนี้ ปังๆรวยแบบไม่หยุดรวยแบบไม่รู้เรื่องรวยแบบไม่มีวันหยุดรับชมในช่วงแรกครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย
ไม่อีซูซูดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มตานะฮะในรายการเจ้าสัวพาอิ่มสัปดาห์นี้พามาลองกับเมนูนี้ก็เมนูเด็ดเมนูดังของ จังหวัดชลบุรีเลย
อ่าทางขึ้นสวนสัตว์เออใช่ใช่ใช่อ่าใช่
นะ เขาบอกว่าร้านเนี่ยเป็นร้านเด่นร้านดังเลย
เออในละแวกนี้เราเกิดก่อนใครเพื่อนลูก
ในละแวกนี้เลย ใช่ไหมเพราะ
สำหรับอบโอ่งนะลูกนะ
อ่าโอ้โหเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดช่วงก่อนโควิดนี่ร้านแทบระเบิดเลยใช่ไหม
เทศกาลทำไม่ทันแต่วันธรรมดาก็ไม่แน่นอนลูกเพราะส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยว
อืม อืมแล้วแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพาไปลองไก่อบปี๊บ
จริงๆแล้วจะอบอะไรจะย่างอะไรไม่สำคัญนะมันทำให้สุกหมดมันมันอยู่ที่วิธีหมัก
ใช่ถูกต้อง
สูตรสูตรหมักสูตรหมักใช่
สูตรมากอ่า
ทำยังไงให้มันเข้าเนื้อที่สุดของผมอะ
อืม
ไม่ได้ใช้อะไรมากเลยเฮีย
ครับ
กระเทียม
กระเทียมครับ
แล้วก็พริกไทยขาวพริกไทยดำ
พริกไทยขาวพริกไทยดำ
อ่ารากผักชี
รากผักชี
อันนี้ก็สูตรไก่คั่วไปทั้งหมดเลย
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลเพื่อให้หอมเอาเอาของดีหน่อย
อ่า
แล้วก็น้ำเอ่อเกลือ
เกลือ
ของผมมีแค่นี้
สี่องค์ประกอบนี้จะต้องมีน้ำต่างหาก
ใช่มีน้ำหน้าหาที่เราทำไว้
อ๋อ
น้ำหน้าหาก็คือน้ำที่เราอบแล้วมันจะหยดออกมาแล้วหอมผ่านการผ่านการทำให้สุกก่อนแล้วเอามาปั่น
อืม การซื้อไก่มาหนึ่งตัวเนี่ยเก็บรักษาให้ดีเนี่ยต้องใส่ถุงพลาสติก
ไก่สด อ่า อ่า
แล้วมัดปากให้แน่น
อย่าให้ทำไงได้อย่าให้น้ำแข็งที่เราแช่เข้าไป
อย่าให้น้ำแข็งเข้าไปอ่า
มันจะเป็นเนื้อไก่ที่ไม่จืด
อ่าแล้วก็ห้ามแช่ช่องฟิต
ช่องฟิตมันเวลาเราออกมาทำมันจะแข็งตัว
อ๋อ
นานมากกว่าจะละลายมันต้องให้ไก่นิ่มๆ
อ๋อไก่นิ่มๆโอ
อ่าหมักจะได้เข้าเนื้อ ทุกขั้นตอน้อย่าให้น้ำแข็งละลายเข้าเด็ดขาด
โอเค
อ่า
เชื่อว่าที่นี่เข้าใจว่าอร่อยแน่นอน
เอ่อและ
เพราะว่าเมื่อกี้แอบลองดูโอ้โหคอหมูย่างท่านผู้ชมครับนอกจากไก่อบโอ่งแล้วยังมีหมูอบโอ่งอีก
ครับ ครับ ใช่ข้อหมูเกรดเอคือข้อหมูแท้เอามาหมักค้างคืน
อืม
แล้วค่อยเอามาอบในโอ่งเหมือนกัน
ผมว่าอย่างนี้เดี๋ยวดูกรรมวิธีในการย่าง
อ่า
แล้วก็ไปดูวิธีกรรมกรรมวิธีในการปั่นดูหน่อย
อ่า
คร่าวๆดูซิว่าลุงกดเนี่ยเขาปั่นยังไงออกมาถึงออกมาเป็นอย่างนี้อร่อยขนาดนี้อ่ะไปเลยครับรับชมครับ
อ่าอ่าได้ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะที่บอกไปทีแรกนะทุกอย่างนะใส่ไปในโถนี้นะโถนี้จะมีน้ำที่เราอบมาแล้วเหลือส่วนพริกไทยปั่นต่างหากลูกนะปั่นแห้งปั่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม อ่า อืม อืม
อันนี้คือพวกพวกนี้นะ
อ่าโอเค
อ้าววิธีปั่นก็ปั่นไม่ต้องแหลกมากลูก อย่างนี้นะลูกนะ โอเคลูกแบบนี้นะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วพริกไทยที่ปั่นใส่มาใส่ตรงนี้
ไม่ อ่าแล้วเอาไปเอาไปใส่หม้อภาชนะเอาพริกไทยใส่ทีนี้ก็เหลือพวก
ครับ อืม
หวานเค็มเราก็เติมไปตามสูตรที่เรามีอยู่
อืม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักกันดีกว่าว่าหมักยังไงให้มันเข้าเนื้อ
ได้ ได้ได้ได้วิธีการหมักวิธีการอบเลยนะ
โอเค
รวมไปเลยนะลูกนะ
ไปเลยครับ
ได้ครับครับ
ปั่นเสร็จออกมาเป็นน้ำหมักแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหมักกัน
หลังจากแช่แล้วเราก็ทำให้เป็นแบบนี้นะ
ครับ ครับ
อย่างเละๆแบบนี้
เละๆฉีกไม้หมดครับ
อ่าอ่าใช่ทำให้ข้างในมันมันเละๆแต่ข้างนอกต้องสวย
อ่ะน้องสวย
เสร็จแล้วก็ต้องเอามาใส่ตรงนี้
ใส่ในใส่ใส่ในน้ำหมักอ่ะพูดง่ายๆแหกทุกส่วน
ใช่แล้วแล้วก็แหกทุกส่วนที่เราแหกไว้
นี่
ให้มันเข้าเนื้อหลังจากเสร็จแล้วก็เราก็ยกขึ้นมาลูก
นี่ ยกขึ้นมา
ไม่อย่าแช่ไว้นะแช่ไว้น้ำมันเสียใช้ไม่ได้ต่อไป
อ๋อเหรอ
ยกขึ้นมาแบบนี้ลูก
ครับ
แล้วก็ใส่ภาชนะคือถุงพลาสติก
อ่า
แล้วก็เอาไปแช่เย็น
อ่าแช่กี่วันนะฮะ
เออถ้าเรารักษาอุณหภูมิดีไก่สดสามวัน
อืม อืม สามวันอ่า
เดี๋ยวจะลองอบให้ดูนะ
โอเคอ่ะ
ที่เราหมักไว้มีเดี๋ยวจะอบให้ดูครับ
ได้ครับผม
ครับผม
ไปติดตามรับชมครับ
เหล็กสำหรับคล้องในโอ่งลูกนะ
ครับ
เสียบอย่างนี้
เอ้ยโอ้ตายดิ
อย่างนี้ตายแน่นอนแล้วก็นี่ขึงอย่างนี้ลูกอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
จับไว้หน่อย
โอ
เพื่อ้ตรงนี้จะได้สุก
อ๋อ
ถ้าหุบอย่างนี้ไม่เหลือง
ไม่เหลือง
กลางหน่อย
อ๋อ
กลางหน่อย แล้วก็แต่งตัวนิดนึงแต่งตัวนิดนึงอ่าดึงเข้ามา
โอเค แต่งตัวนิดนึงอ่าดึงขาดึงดึงดึงขาไปตรงๆ
อ่าให้มันตึง
อ่าให้มันตึง
แบบนี้เลยลูกเรียบร้อยนะ
ครับผม
แล้วเราก็หย่อนไปอย่างนี้ลูก หย่อนไปอย่างนี้ลูกนะ นี่แบบนี้เลยแขวนให้รอบ
โอเค
ไก่อบโอ่งต้นตำรับเขาเขียวพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
พักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
ไม่อีซูดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องนะฮะก็มาดูซิว่าวันนี้ คุณลุงกดเนี่ยมา เปิดเผยทุกขั้นตอน
ครับ
ทุกสูตรเลยนะไม่ปิดบังเลยนะอ่ะมาเริ่มที่เมนูบนโต๊ะอาหารดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
ผมถามลุงกดก่อนดีกว่าทำไมผมเห็นไก่สองจานสามจานมันต่างกันยังไง
แต่ละจานสูตรไม่เหมือนกันอันนี้คือต้นตำรับ
ฮะ ต้นตำรับ
คำว่าต้นตำรับคือจะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
หวานเค็มเป็นหลัก
หวานเค็มเป็นหลัก
สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดได้เลยสูตรนี้เลย
โอเค
อ่าส่วนใครที่ชอบรสจัดๆอันนี้คือพริกไทยดำ
แล้วจานข้างหน้านู้น พริกไทยดำ
เอาเนี่ยไปผัดพริกไทยดำ
เอาไก่อบโอ่งไปผัดพริกไทยดำ
หอม
หอม
เผ็ดพริกไทย
เผ็ด อ่าครับผม
อ่า แล้วก็มาอันนี้คือไม่น้ำตาลสำหรับคนสำหรับคนที่ไม่กินน้ำตาลเลย
ไม่น้ำตาลเลย อ่า
อันนี้คือแกงไก่น้ำน้ำพริกทำเองใช่นี่คอหมูอบโอ่ง
แกงไก่ อ่า
คอหมูอบโอ่งแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องเป็นน้ำตก
แล้วจานนี้ครับ
อันนี้คือเขาชอบนิยมสั่งคือตำ ตำถาด
ตำถาด
ต้มตำถาดปูปลาร้าตำถาด
โอเคแล้วหม้อนี้ครับ
อันนี้คือต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ที่เขานิยมกันมากลุง
กระดูกหมู
ใช่ลุงตีไข่ใส่
อ๋อเหรอ
ตีไข่ใส่ในน้ำมันจะข้น
อันดับแรกผมขอลองนี่ก่อนนะ
ครับใช่
อันนี้อร่อยมากยอมรับ
ครับ ครับ อันนี้จิ้มแจ่วคอหมูนุ่ม คอหมูนุ่มลูก
อันนี้แบบต้นตำรับ
อ่าต้นตำรับจะออกหวานเค็ม
หวานเค็ม
ใช่หวานเค็ม
อนุญาตนะท่านผู้ชมยอมรับ
ได้ไหมข้าวเนื้อดีไหม
สุดยอด
ได้
ลองแบบพริกไทยดำดีกว่า
อ่าพริกไทยดำจะเผ็ด เผ็ด
ส่วนราคาสองร้อยยี่สิบบาท
อันนี้คือครึ่งตัว
อ่ะครึ่งตัว
ครึ่งตัวนี้คือร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบลองดูแต่รู้อย่างเดียวว่าเนื้อไก่มันนุ่ม
ข้าวเนื้อ นุ่มข้าวเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวเนื้อ
อ่าอันนี้เผ็ดหน่อยเผ็ดหวานนิดนึง
อ่าเผ็ด เผ็ดอ่าอ่า
นี่ดีกว่านี่นี่นี่
อ๋อน้ำตก
น้ำตกน้ำตกหมู
น้ำตก น้ำตก
น้ำตกคอหมูย่าง
น้ำตกคอหมูย่างมันจะนุ่มเหมือนกับคอหมูเลย
อืมสนราคาอะไรนะสนราคานะ
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
ทำได้เลย ขอลองอีกหนึ่งเมนูนี่เมนู
แกง
แกงอะไรฮะ
แกงเผ็ดพริกสด
แกงเผ็ดพริกสด
อ่าแกงไก่แกงเผ็ดพริกสด
เหรอ โอ้โห
<laughs> หอมเผ็ด
มา
หอม
ลูกคนเดียวเลย
ใช่
เผ็ด เผ็ดจริงๆลุงฮะเชิญชวนหน่อยครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้มาลองเลย
ร้านลุงเปิดมายี่สิบกว่าปีลูกนะถ้าใครไม่เคยมาลองลูกลุงเปิดทุกวันเว้นวันพุธนะลูกนะยินดีต้อนรับนะลูกนะโทรมาได้นะลูกนะศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า สามห้าห้าขวางนิดนึงขวางนิดลูกที่กรุงเทพลุงมีนะลาดพร้าวร้อยหนึ่งไซโพแก้วและที่แปดริ้วลูกนะมีสองสาขานะโทรมาถามกันได้นะลูกนะ
วันนี้ต้องขอบคุณครับคุณลุงมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมฮะติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะดูซิว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยรายการเจ้าสัวพาอิ่มนะจะนำเสนอเมนูอะไรประชาสัมพันธ์นิดนึงนะปีหน้านะครับรายการคู่ท่องเที่ยวแล้วก็รายการเจ้าสัวพาอิ่มเนี่ยผมได้ย้ายเวลานะครับเป็นทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเอาละสวัสดีครับผมลุงกดนะครับเจ้าของร้านไก่อบโอ่งต้นตำรับเขาเขียวและทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ